เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม พร้อมด้วยสมาชิกสภา คณะผู้บริหาร และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่บริการประชาชน ครั้งที่ 1 ณ โดมอเนกประสงค์ลานกีฬาหมู่ที่ 16 โดยในงานค่ะได้มีการให้บริการของหน่วยงานภายในองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม การฝึกอาชีพ ร่วมด้วยการบริการจากหน่วยงานเอกชน รวมทั้งมีกิจกรรมการแสดงบนเวที การจับฉลากรางวัล ซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ก็ได้ส่งมอบข้าวกล่อง พร้อมด้วยเครื่องดื่มให้กับชาวบ้านและเด็กๆในชุมชนค่ะ ที่ได้เข้าร่วมในโครงการออกหน่วยเคลื่อนที่บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ประกอบด้วยข้าวกล่องนะคะจำนวน 300 กล่อง และเครื่องดื่มจำนวน 300 ขวดค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ สาธุค่ะ